ท่านกลับมาแล้วนะครับผม พระธุดงค์นะครับ พระธุดงค์ที่ว่าลูกศิษย์ลูกหาไปได้โชคได้ลาภเนาะ เขาถูกกันเป็นแสนนะครับ ก็เลยตั้งฉายาท่านว่าตัวละแสนนะครับ FC ครับผม
น้องเด้อค่ะ ตามต่อพี่น้อง เลขพระธุดงค์ว่าซั่น
ครับ
นี่เป็นแนวทางเด้อค่ะ สำหรับพระธุดงค์ตัวละแสนเนาะ พระธุดงค์ในตำนานต้นตำรับเนาะจ้า กะงวดนี้เพิ่นอันมาธุดงค์อยู่ในป่าช้าบ่จ้า เพิ่นปักกลดบ่จ้า
ครับ ท่านกลับมาแล้วนะครับผม พระธุดงค์นะครับ พระธุดงค์ที่ว่าลูกศิษย์ลูกหาไปได้โชคได้ลาภเนาะ เขาถูกกันเป็นแสนนะครับ ก็เลยตั้งฉายาท่านว่าตัวละแสนนะครับ FC ครับผม ก็เลยเป็นที่มาของพระธุดงค์ตัวละแสน ไม่ใช่พระอาจารย์ไปซื้อนะครับผม ไม่ใช่ซื้อตัวละแสนนะ คือลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับผม สมัยก่อนพระธุดงค์นี่คือดังมากนะครับ ดังมากเลยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ เมื่อวานหรือเมื่อวานก่อน เมื่อวานก่อน ก็นั่งทำคลิปกันอยู่ดี ท่านก็โทรมาบอกว่าท่านกลับมาแล้ว ก็เลยโทรกลับหาท่านนะครับ ว่าปู่มีแนวทางจะฝาก FC ไหมงวดนี้ ปู่บอกว่ามีนิมิตนะ
เออ เรานิมิตว่าจังไดก็เฮือที่แรก
ท่านบอก
ตัวใด
เขามาบอกท่านนะครับ สามตัวมี 395 กับ 40 ครับ 395 กับ 40 ของพระธุดงค์นะ
ค่ะ
ครับ สมัยก่อนๆ นี่ก็คือว่าจะเข้าเป็นประจำเลย ที่ว่าถูกจนเขาถวายรถตู้เนาะ
ค่ะ
แอดมินจันจิรากับเบิกทรัพย์เคยไปอยู่ใช่ไหมครับ
เคยไป
เคยไปครั้งหนึ่งอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ ถูกจนถวายรถตู้แล้วท่านก็ไปต่างประเทศ แล้วก็เพิ่งกลับมานะครับ ก็ถือว่าโชคดีเนาะแต่ว่าขอไปถ่ายท่านก็ไม่ให้ถ่ายนะครับ
ค่ะ
ท่านบอกว่าเอาตัวเลขไปพูดเอา เอาไปฝาก FC นะครับ ส่วนเมื่อวานก็ได้ไปคุยกับท่าน ท่านบอกว่า หลังจากที่ได้ความฝันไปแล้ว ทีนี้เอาสูตรไป สูตรของท่านนี่ก็จะเป็นบนเป็นล่างนะครับ เลขวิ่งก็มี 1 มี 5 มี 6
มีสูตรพร้อมนะคะ
มีสูตรพร้อมนะครับ สมัยก่อนก็เป็นสูตรนะ สมัยท่านเคยให้สูตรผมมานะครับ ให้แบบ ให้ไปเรียนสูตรอะนะ เรียนสูตรกับท่านอะ
โอปอก็ไปเรียนมาอยู่เลยล่ะเทื่อนึง
มันเราตัดไม่เป็น มันเยอะอะครับ มันหลายหางเนาะ
มันเยอะเนาะ เราต้องมาตัดอีก
เราต้องมาตัดอีกหลายอย่างนะครับ
งวดนี้วิ่งตัวไหนนะของท่าน
งวดนี้วิ่ง 1 วิ่ง 5 วิ่ง 6
ไม่เคยหลุด
ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ครั้งแรกนะที่เราไม่ได้เจอกันเพิ่งกลับมาเจอกันเนี่ยแหละครับ มี1มี5มี6นะครับ
ค่ะ
ก็เป็น
เลขวิ่ง
ครั้งแรกนะครับที่ได้ออกคลิปเนาะหลังจากที่เราไม่ได้ออกคลิปกันนาน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับพระธุดงค์ตัวละแสนฉายาท่านนะครับผมเป็นฉายาของท่าน นะครับถ้าเกิดเรียกว่าพระธุดงค์เงี้ยก็มันจะมีหลายพระธุดงค์มันก็จะไม่รู้ว่าพระธุดงค์อันไหนก็เลยเป็นพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ
บัดนี้คือจะมีสูตรแล้วก็ฝันฝันในตัวใดก็ค่ะฝัน
ฝันได้395กับ40
บัดนี้
นะครับ
เลขสูตรเพิ่นจะมีตัวใดในอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
เลขสูตรมี51 55 56 21 26แล้วก็05ส่วนเลข3ตัวจะมี516
อืม
ถือว่าเป็นล่างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
2ตัวนี้เป็นล่าง
อืม
ส่วน3ตัวนี้จะเป็นบน516นี้จะเป็นบน
ค่ะ
ท่านแยกให้มาอย่างนี้
แต่ว่าเพิ่นนำบ่ทันได้เน้น
ยังไม่เน้นครับเลยก็คือ395นะครับ
395
มันมาตรงกับที่ผมชอบพอดีผมชอบ95งวดนี้
ชอบ95
ใช่ครับ มักคักเลย95นี่ครับ
อืมมักจั่งใดจั่งมัก95
ไม่รู้ ก็คือ
95 65กลับหัวจั่งซี้บ่ค่ะ
ใช่มันตรงในสูตรท่านอยู่นะ
อืมมีบ่ในหั้น
65มี 56
56กับอะไร
56
มี95บ่
95 395
395เลขฝัน
ครับ เลขฝันได้395ล่าง40ในฝันนะครับ รอบนี้ก็มี6หางนะครับผมสำหรับล่างของพระอาจารย์เนาะ
อืม ค่ะ
วันนี้ก็เลยได้มาแบ่งปัน FC นะครับก็เลยขออนุญาตท่านแล้วล่ะบอกว่าขอมาแบ่งปัน FC
ได้มาฝันดีบ่เนี่ย
ผมเหรอ
อืม
ไม่เคยฝันที่เบิกทรัพย์ได้ฝันรอบนั้นเนี่ยที่ว่า ขายไอ้ยืมเมีย10 บาทหลุดเลย
ตัวใดเฮือมื้อนั้นฝัน
ชุดจำทองแม่นบ่เสี่ย
โอ้ยชุดจำทองเนี่ย150ฝันคักฝันแน่โอ้ยความฝันเจ้าของนี่มันไม่แม่นเลยนะ
อืม
ยืมทองเบิกทรัพย์นำเลย ชุดนี้งวดนี้แหละจะไปไถ่คืน
อืมไปไต่ขึ้นจักงวดแหน่เนาะ
ครับผมก็มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านเนาะ
ค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดเลขตรงในสูตรนี้ก็ คอมเมนต์แหน่เนาะ
ครับผม
ถ้าเลขตรงกันคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะเพิ่มความมั่นใจ
วิ่ง1วิ่ง5วิ่ง6นะครับงวดนี้
วิ่งหนึ่งวิ่งห้าวิ่งหกอ๋อก็คือ
ครับ
มักอยู่หนึ่ง
1
อืมมักกับหลักหนึ่งกับหลักหารมักอยู่
แต่ว่าที่ผมชอบก็ชอบ95นี่แหละครับผม
ก็มัก 95 อืมมักอยู่หลักหา
ส่วนตัวเนาะ ของพระธุดงค์ท่านก็เน้น395นะ วันนี้ก็ขออนุญาตพูดแทนพระธุดงค์นะครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่เลขผมหรอกเป็นเลขของท่านอาจารย์นะครับ
ก็เอามาปล่อย FC เบิ่งเนาะขอเบิ่งสูตรเต็มเพิ่นแหน่ล่ะ
ครับ นี่นะครับมีแค่นี้นะครับ
อืม อันนี้พระธุดงค์ตัวละแสนเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ฟันธงว่าสองตัวสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งเด้อ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะ
ครับ
อันนี้คือเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด แต่ว่าหันมีมักกะคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปมักตัวใด อันนี้เป็นสูตรเลขฝันนี่ 395 เนาะ กับ 40
ครับ
เลขสูตรสิมี 51 55 56 21 26 05 สามตัวก็สิมี 516 เนาะ
ครับ
395 ค่ะ มีส่ำนี้
เป็นแนวทางนะครับผม
ผู้ใดมักกะจัดไปพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวมาตั้งปีนะ มันเห็นบ่เนาะ ทั้งคือหลายแท้ เอฟซียังว่าบ่เห็นอยู่ ขออนุญาตโดนจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าบ่เห็นว่าซั่น
เห็นไหม
บางทีก็หลายกล้องเนาะ
ครับ
เออ คุณแม่คันบ่เห็นกะวิ่ง 1 วิ่ง 5 วิ่ง 6 นะคะ 51 55 56 21 26 05 สามตัว 395 516 แล้วก็สองตัว 40
ครับ ก็เป็น
อันนี้คือ
เลขพระอาจารย์
เอามาเบิ่งงวดนี้เนาะ
ครับ
คันผู้บ่มั่นใจก็อย่าฟ้าวซื้อ
ดูก่อน ดูก่อนนะครับ
เบิ่งก่อนก็ได้
ดูสักงวดก่อน
แต่ว่าคันชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเท่านั้นแล้ว
ครับ ก็เป็นครั้งแรกเนาะ
ไปนำหาเลขอยู่แล้วเนาะค่ะ
ใช่
ได้เลขยินมาเลขวงใดก็เอามาเว้าให้ฟัง
หรือไม่เนาะ เบิกทรัพย์ หรือว่าอาจารย์ท่านไหนนะครับ ที่มีแนวทางแม่นๆ ก็ลองทักหาแอดมินได้นะครับ ก็มาแบ่งปันแนวทาง
โทรมาได้
ได้นะครับผม ได้ ได้ครับผม
มาได้เลยค่ะเด้อ
ถ้าไม่สะดวกออกก็เดี๋ยวจะพูดให้ก็ได้ครับผม
ค่ะ หรือว่าก็แต่ก็อยากสัมภาษณ์เสียงไปซั่นล่ะเนาะมันจั่งค่อยหู
ใช่ ถ้าได้สัมภาษณ์เสียงจะดีมากเลยครับ
หรือว่าก็สัมภาษณ์เห็นหน้าแล้วเนาะ
ครับผม
แอดไลน์เข้ามาได้ ผู้ใดมีเลขเด็ดว่าจะสูตรนี้แม่นเด้ว่าซั่น ก็โทรมาออกช่องได้ยินดีต้อนรับทุกอาจารย์เนาะค่ะ
ครับ ได้ครับ ครับ
คือเปิดโอกาสให้ได้แบ่งปัน มีเข้ามีหลุด
ครับผม
อันนั้นเฮาก็ใช้วิจารณญาณเอาเนาะค่ะ
ครับ
เพราะเฮาก็บ่จักว่าสิเข้าสิหลุดคือว่าเนาะ
ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะเข้าตัวไหนนะ FC นะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับผม
ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน
ครับ
ใช้เอาขออยู่เบิ่งอีกรอบนะคะ สูตรเด็ดๆของพระธุดงค์